ยังอยู่บ่เอาไม่
สบายดีสวัสดีตอนแรงๆพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ไปเด้อไปเด้อ
เป็นไม้แล้วบักนาว
เออ ไปป่ะ ไปหาเก็บผักก่อนมาทีหนึ่งต้องเก็บ ยายเราบ่ได้เก็บได้ยายเรา นั่นเริ่มแรกก็เอาใบมะกรูด ใบมะกรูด มาไว้ใส่หั่นใส่นี่ ย้อนแสงละเนี่ยกกมาลินไม้ ไงล่ะเด้เนาะกกมาลินไม้เนี่ย ไม่ต่อ มาจากบ้านไผ่ ชีวิตคนเฮานี่เนาะ แต่ละมื้อ ฝากท้อง พาน เก็บว่าผักเก็บเด้อ เมื่อ เมื่อวันที่สิบเอ็ดเนี่ย บุญ จากเมื่อค่อยสีเห็ดอันนะ นี่ใช้เสียมบอกขุดเอาหัวขานี่นะ หัวขาเพื่อนก็กินจนได้ไปเชียงจากเมื่อค่อยสิเฮ็ดอัน ปลาแดกบองกินก่อน พ่อจะจะเอาหน่อย ม่วง เปียก สอนปลาสอนกุ้งสอนซิวเนาะได้บักละลายหนึ่ง พอกินอยู่ เห็นบ่พี่น้องกบหมกผ้าน้ำหอมสิได้กินอยู่บ่พี่น้องวะ หมักม่วงเพิ่นหมักม่วงโลเพิ่น ปะโถ ใหญ่เหลือเกินโอ้ยบ่อยากก็ได้ดอกม่วงโล ปะโถ ไหนน้องโอ้ย ตะกะแตนหลายมือพ้นตกหาพอแล้วยังขนาดเราบ่เห็นหงส์ได้บักหลายไม่ได้ตกไข่แซ่บเลย ข้าวน้ำหอม สิได้กินอยู่บ่ข้าวน้ำหอมข่อยนี่เนาะ เอาเด้ต้นนี้ก็ได้ เลาะมาทางนี้มันมีหยัง พอว่าเอ้ยออกมา ออกมาดูนี่ก็เบิดได้มะม่วงว่าสิว่า มื้อน่ะหน่อไม้ป่งเพิ่น ตัดมือให้แกง เมื่อวานนี่ บ่แม่นอันนี้หรอก พูดหน่อไม้นะไผ่กิมชุง เอาแล้วเอาแล้ว ป้าตักแตนลายเลยฝนตกมา ตักกะแตน กินเด้อเขากินเด้อโอ้โหแง่กระป๋อม ดอกไม้นี่ เอ้า เบิดละตินี่ นี่หมากเดียวกกเดียวนี่ ต้อง บ่ต้องเอาน้ำอืบดอก หลักกินก่อน กินเถอะมาเธอได้ เบิดละเถอะมา <laughs> ยังเหลือจัก เหลือจักมากว่ะ นี่ สี่ห้ามาก มาอีกจะหน่อยนี่เบิด ภาพสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ ผักตำลิงอยู่พวกละลาย มันผักตำตำลึงเนาะ อันนี้เผ็ดบ่มากเนาะน่าจะหมกหมองมันเนี่ยแต่มันบ่มาก มันกำลังดอกนี่ อ๋อตัว แมงสางน้อย แมงสางน้อยกิน หมักท่าน หมักท่านหวานหรือหมักท่านชมเด้นี่ เอารถ ว่าหมักท่านหวานหรือหมักท่านชมเด้นี่ อยู่ตามคุมต้องใช้ระปุก เด้นี่หน่อไม้ เราตัดอันนี้แล้วมือให้แกง เด้พี่น้อง จุดปุดอยู่ให้เด็กตัวนะ มีจังหน่อหน่อ เอาแล้ว หนึ่งหน่อ อืมนี่เด้สองหน่อ นี่ว่าอะไรเนี่ย สามหน่อ สามหน่อสี่หน่อ บ่หน่อหน่อตัวนี้แหแข็งอันหนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อ นี่ นี่แหละตัวนี้นะ
โอ้ยขับเอาขี้ดินมาใส่ค่ะมันโค้มันมีอย่างนี้ใช่สามหน่อสี่หน่อ
แต่ก็แข็งคือกัน อืม อืม นี่เด้เด้
เออนึกว่าอันนี้แต่เฮงแล้วบ่รอดอันนี้
บ่รอด
เห็นแต่เฮง เอาขี้ดินมาโปะใส่ผักอยู่แล้ววะ มันโคโพด เอามาผิกซุกผิกดิบอย่างนั้นเนาะ
คอยว่าสิจ้างเขาขุดอันนี้ ขุดห้องไปให้มันใกล้ๆเอาขี้ดินถมเงาจักจักงามใด สองสามพันเขาจะเห็ดอยู่บ่
จ้างเฮ็ดแถวใดมาอันเลย
บ่แล้วขุดจะหั่นนั่นแหละนี่ไปหอดหั่นหอดป่าขาเนี่ย ห้องเดียวนี่แถวเนี่ย บ่ได้เลิกไปได้เนาะพ่อโอ้ สองสามพันแพงบ่จัก <laughs> เอาแล้วจะไม่ใครค่ะ เอาเด้อสิไปขุดหัวขาเด้อ หาเสียมก่อน เทียมคุณหัวขาหัวขาจะมันตายวายบ่เลยเนี่ย
โอ้ยบ่ได้โหดดินมันแข็งแข็ง
ตักกะแตนลาย งูเห่าหน่อยลาย มาเทียมมาคุณเอาขาก่อน บ่เบ้ มากกระทันยังไงกกเยอะแยะเลยนี่ แล้วไปใช่เลย ขั้นมากกระทันคือเราเข้ามา เออพี่เราเอาตัวนี้หน่อเดียวก็เอาเมื่อแกงซ้ำ เอาตัวนี้เมื่อให้แกงจ้ะ หวานค่ะ หน่อเดียวมันก็เอาซ้ำหน่อไม้ออกเนาะ เอาเสียมคุดขาก่อน กินไหมนาง เอาเสียมก่อน หาเสียมก่อนเด้อ ไปเปลี่ยนผูกสามิกี้ไปหาไหลเป็ดอยู่ทุ่งนา จักจันดอนนะห้องแซว เสียมบ่มีหรอวะในนี่ เด้เสียม อุดเอาขาอ่อนจะไปเอากระป๋องนี่มามาไว้ทิ่มอยู่หน้าพี่ หันหามึงผ้าหันหา ปาดเปลือกมันเอาให้ลูกกินน้ำหน่อย เผื่อยาก เออหาได้กกหมัก หาเบิ่งเท่านั้นแล้ว จังหน่อยเฮ็ดเพื่องออกแล้วนี่คันพลตกคัน ว่าแล้วบ่มีเชื้อมัน
เติมเอาขนาดมาเติมมันน่ะบ่ได้บ่ นี่เดี๋ยวเติมคิวๆนี่
นี่ในหมักกระทันอันนั้นละว่านี่เยอะแยะนี่น้ำคุม
ท่านชมนี่ขี้งูว่าบ่จ๊ะ
เออเนาะนี่ใบน้อยๆเนาะ
เอ้
ใบน้อยๆ โอเคพี่น้องขออนุญาตซับขาก่อนเด้อซับหัวขาก่อน